อ๋อตัวกวงกอก โอ้ โอ้เจ้า
เงยหน้ามองหลวงตาเลยครับไม่ต้องก้มครับเงยหน้าขึ้นเลย เงยหน้ามองหลวงตาเลยโอ้คุณยายคุณยายคุณยายไม่ต้องลุก
คุณยายนั่งเลย นั่งเลยก็ได้คุณยาย
ถวายน้ำผึ้ง
คุณยายไม่ต้องลุกนะ
จับน้ำนะครับจับน้ำ เถิบออกมานิดนึงครับเส้นขาวครับเถิบมาเส้นขาวครับเส้นขาวเถิบออกมาเถิบออกมา สาธุครับ แปะมาเม็ดหนึ่งแล้วเมื่อกี้นี้
สอง
สอง
3 เม็ดแล้วครับ4 เม็ดแล้ว
หยิบของถวายไว้รอแล้วครับเอามือแตะของถวายไว้รอเลย เอามือจับไว้
จับตัวไว้จับตัวไว้
เงยหน้ามองหลวงตาเลย หลังตรงเงยหน้ามองหลวงตาเลย ครับสาธุครับ ลงมือครับเงยหน้า
ไปกิน
จอดแต่เรือเก่า มันก็ปีเก่าแล้ว ปีแต่ข้าวเก่า109
นวัตกรรมเวียงเก่า
จับน้ำยกขึ้นเลยครับ
เดี๋ยวสัมผัส
ใจไว้ให้ยกได้เอาใจไว้เลยเอาใจไว้เลย
นี่เดี๋ยวผมจะลืม DTX ผมเมื่อวานอ่ะ
เอาให้แล้ว
เอาให้ที่ไหน
ให้ที่ชุนไง
ครับ
แล้วสองคัน
วางไว้นะครับเดี๋ยวมีเจ้าที่เก็บมา
โอ้ดอกไม้เนี่ยอาจารย์
เอาไหม
เชียงแสน
ครับขณะนี้เวลา8:06 นนะครับ8:06 น ครับมองไปด้านหน้าครับท่านมารอกราบไหว้ขอพรต่างๆนะครับ ตลอดเส้นทางเลย ของที่เลยครับ กอง กำกับการ 12นะครับกองบังคับการตำรวจน้ำนะครับ มาถึงจุดนี้นะครับ ตอนนั้นก็เดินทางตรงนี้ กองกำกับการ 12กองบังคับการตำรวจน้ำ
ยกหน้าขึ้นเลยครับ
ครับ
คนรับอยู่นะครับ
เอากระเป๋าออกนะครับกระเป๋าออกหมดแล้วท่านมาเจอมาข้ามนะครับ มีฝาปิดเนาะ
แพงเมือง อ้อม เมืองอ้อมเมือง การคนนี้กำแพงนี่ผมก็อยู่ ผมมีโค้ได้สมัยก่อน
ค่าไฟนะครับ ไฟ
รอบนะครับ พม่าที่พม่าต้องมาผ่านที่วัดคลองก่อน เปลี่ยนขึ้นไป แล้วพวกสาด หัวซ้ายหัวนี้มันใส่
เสื้อเก็บไว้ครับ
เสื้อเก็บเลยครับเสื้อเก็บนะครับหลวงตาไม่เหยียบนะครับ
จะล่มนั่งไงนะ
โอ้ทำนี้ก็สุดยอดแล้วครับเด้อเหยียบเสื้อก็ได้นะ ครับครับครับโอ้ครับ เอาคุณลุงเอาสาธุสาธุครับสาธุ เอาผม ส่วง ส่วงครับ ช่วงอันได้ลูก พระคุ้มเกิดสุดยอดเลยเดี๋ยวว่า คุยน้ำหมูได้แล้วหลวงตามา
ลูกเจนใส่
เออกูได้ลูกพระคุ้มกูได้เพื่อนวะ เอาคนนี้แต่หลวงตามา เฮ้ยเขาเลยจับข้อขาเราพลูกพระองค์ คุยดังนะครับ หมดคนเดียวเว้ย
ขยับมานะครับเส้นขาวสีขาวครับ
เอา
หาพลังหาพลังเพิ่มพลังทำงานครับผม
ยกขึ้นนะครับเวลาถวายยกขึ้นถ้าหนักก็แตะเอานะครับแตะเอา เงยหน้ามองหลวงตาเลยจับน้ำแล้วก็เงยหน้ามองหลวงตา ไม่ต้องยกก็ได้สาธุสาธุ เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับสาธุ
สาธุค่ะ
นี่ถวายไหม ถวายไหมผ้าถวายไหม